แจกไอเดีย superset burn fat เพิ่มความอึดปิดท้ายโปรแกรม แบบที่ หนึ่ง ใช้เทคนิคกล้ามเนื้อมัดตรงกันข้าม ยกตัวอย่างเช่นท่า tricep extension กับบาร์แบบนี้ เสริมหลังแขนของเราพร้อมกับแกนกลางไปในตัว หลังจากนั้นต่อด้วยท่า bicep curl นะครับ incline กับบาร์เสริมหน้าแขนนะครับเป็นกล้ามเนื้อตรงกันข้าม รับรองว่าสะใจสายที่อยากแขนใหญ่อย่างแน่นอนครับ แบบที่ สอง ใช้กล้ามเนื้อมัดใกล้เคียงเพื่อเสริมมิติให้ครบยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น front band raise ที่เสริมไหล่หน้าเป็นหลัก หลังจากนั้นก็ต่อด้วย lateral raise กับ band เพื่อเสริมไหล่ข้าง ในขณะที่เราเล่นไหล่หน้าก็ได้พักไปในตัวนะครับ รับรองว่าไหล่กลมกลิกเพิ่มมิติได้ดีมากๆครับ แบบที่ สาม เล่น upper สลับกับ lower ในท่า compound ยกตัวอย่างเช่นท่า dip ที่โดน chest tricep และ shoulder ต่อด้วย lower body แบบ jump squat รับรองว่า heart rate พุ่งแถมเสริมความอึดได้ดีมากๆครับ เพื่อนๆ สามารถเล่น สอง ท่านี้ติดกันแบบไม่พักระหว่างท่านะครับตามจำนวนครั้งเป้าหมายของแต่ละท่าได้เลยเนาะ สามถึงสี่ เซตพักระหว่างเซต หกสิบถึงเก้าสิบ วินาที รับรองว่าท้ายโปรแกรมของเพื่อนๆ จะสนุกมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่อยากคิด superset แบบนี้ปิดท้ายโปรแกรมเอง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้นก็จะจัด superset นี้ปิดท้ายโปรแกรมในตัว TLK Membership อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่นตามไปพร้อมกับต้นก็ไปเจอกันได้ที่ TLK Membership ครับ